คันนี้ก็ไมล์น้อยมากนะ ต้องบอกว่าใครหา GLA Facelift อยู่นะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ ไมล์หลักพันโล รถปี 24 ด้วยครับ
ไม่ รถปีเดียวไม่หลักพันเนี่ยแม่ไม่
ไม่ต่างจากมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับ ใครหาอยู่เนี่ยก็ แวะมาชมกันได้ตัวนี้เดี๋ยวให้ตากล้องแพนรอบคัน
มาชมได้ครับ GLA 200 นะครับ AMG Dynamic เป็นตัว Facelift นะครับผมสังเกตได้เลยก็คือกระจังหน้านี่
กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille ครับ B Distronic นะครับ แล้วก็ตัว Facelift เนี่ยได้กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ใหม่หมดเลย ไฟหน้าก็ใหม่ นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันด้วย นะครับ อันนี้ก็บอกว่า ดุดันนะดุดันสำหรับตัวใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ ตัวคิ้วขอบตรงบังโคลนเนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว จากตัวก่อนเนี่ยจะเป็นสีแบบสี gloss black เนาะเป็นสีดำ ล้อแม็กนี่ก็จะเป็นสีดำและตัดกับสีเงินและตัวใหม่ นะครับ ถ้าตัวเก่าก็จะเป็นสีแบบออกเงินเงินหน่อย นี่เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็มากับชุดแต่ง AMG นะครับ ตัดโครเมียม เพิ่มความหรูหราแล้วก็มือจับประตูเป็น keyless 4 บานเลย ตัดสีขาวกับตัวรถนะครับ แล้วก็สีโครเมียม แล้วก็คิ้วก็เป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหรา มี roll bar ด้านบนนะครับ ตัวใหม่นี่จะเห็นเลยครับว่ามี glass roof ด้านบนนะ มีซันรูฟนะเดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายก่อนดีกว่า เป็นยังไงบ้าง
พามาวนรอบคัน
ด้านท้ายด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยมากับอะไรครับ
โชว์ไฟไหมโชว์ไฟ
มากับ scuff plate แบบใหม่เลยนะครับ scuff plate แบบนี้เลยนะครับ เป็น scuff plate แบบใหม่สุด ไฟท้าย Full LED
นะคะ20 คนดูทาง Facebook นะคะ
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ
สวัสดีครับ
ดีไซน์ aerodynamic แบบใหม่นะครับ พวกนี้โอ้โหท่อคู่แล้ว อันนี้เป็นครอบท่อคู่เลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ได้นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังกว้างนะครับ ตัวนี้ใส่ของได้เยอะมากเลย เปิดมาเนี่ยจะเห็นว่าใหม่มากๆนะครับ
พื้นที่เก็บของเหลือ
มีทั้งพรมมีทั้งผ้ายางนะครับ
ลอง มีพรมให้ยางให้ครบ
ตัวนี้ ครบชุดแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ชุดเลย
มีที่เบนซ์ MOTOR MALL ไมล์หลักพันโลเท่านั้น ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไมล์หลักพันโลเท่านั้น
หาได้ที่ไหนไม่มีแล้ว นี่
โอ้
อุปกรณ์มีให้ครบ
อย่างกับป้ายแดง อุปกรณ์ปั๊มลมอะไรมีครบหมด
ชุดลากชุดซ่อมยางมีให้ครบหมดเลยครับ
คันนี้นี่ครบครบจบจบกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยววนไปด้านซ้ายอีกรอบนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวพาดูด้านในแล้วกัน ด้านซ้ายก็จะเหมือนกับด้านขวานะครับ เหมือนกัน แล้วก็ เบนซ์เนี่ยเขาเน้นความหรูหราอยู่แล้วเนาะเน้นความ luxury car นี่ก็ได้ชม facelift ตัวล่าสุดที่ศูนย์แล้วก็ประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยก็ครึ่งล้านนะ ต้องบอกอย่างครึ่งล้าน
ประหยัดมาก
แล้วได้รถสภาพป้ายแดงเลยนะครับ
คุ้ม
เรามาดูด้านในกันดีกว่าไฮไลท์อยู่ด้านในละ ด้านในนะครับด้านในเนี่ยเปิดมานี่ว้าวก่อนเลยครับรถในราคาแบบ ไม่เกิน2ล้านแต่ได้เบาะหนัง Alcantara ตัด Nappa ด้ายแดง นี่มันต้องอยู่กับ
เท่นะเท่นะ
รถสปอร์ตเท่านั้นนะถ้าหนัง Alcantara แบบนี้เลยแล้วเบาะนี่เป็นกึ่ง กึ่งยังไงดี จะบอกว่าไม่ใช่ bucket seat หรอกแต่ว่าก็
กึ่งกึ่งนะก็กึ่งสปอร์ต
เหมือน มีความสปอร์ตอยู่นะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ5ก้านละเป็นแบบใหม่เลย gen ล่าสุดปัจจุบันนะครับ เกียร์คอที่พวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนเกียร์ง่ายระบบ ปฏิบัติการเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเบนซ์เลยนะครับหน้าจอ touch screen ได้ ambient light เนี่ย 64 สีนะครับ แถมมีสี mix มาให้ด้วยนะครับผม ครบๆแบบนี้เลย ด้านตรงกลางนี่ก็มาพร้อมกับที่วางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ แอร์เป็นแบบ turbine jet ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้ว ตัวนี้รู้สึกจะเป็นไร้สาย
ใช่
แล้วนะครับ
ไร้สายแล้ว Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งสองระบบไร้สายทั้งคู่เลย
ไม่ต้องเสียบสายแล้ว นี่เพิ่มขึ้นมานี่ไฮไลท์เลยไฮไลท์เป็น star pattern เหมือนกับ เป็นโลโก้เบนซ์เนาะต้องบอกว่าเป็น star แล้วก็ถ้า ambient light ติดเนี่ยก็จะตอบรับกับแสงไฟได้แบบสวยงามมากทั้งตัวข้างประตูแล้วก็คอนโซล เป็น memory เบาะ3ตำแหน่งคู่หน้าเบาะไฟฟ้านะครับกระจกออโต้4บาน ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย ลองเดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ดูหน่อยดีกว่า
โอเค
ambient light ว่าสีเป็นยังไง
โชว์ไฟ
โอ้โห
ไฟอลังการ
อลังการงานสร้างมากๆอลังการงานสร้างครับต้องบอกว่า สี ambient light ของ เบนซ์เนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่เป็นเบนซ์ดูด้านคอนโซลที่เพิ่มตัว star pattern มาพร้อม ambient light ให้ความหรูหราแบบเรียบหรูดูแพงมากๆเลยครับสำหรับเจ้า GLA ด้านบนมาพร้อมกับอะไรซันรูฟตอนนี้มีม่านอยู่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูหน่อยดีกว่า ปึ๊บ ตัวใหม่เนี่ยมีซันรูฟแล้ว
ใช่
มีซันรูฟแล้วนะ
เรียกร้องกันมาก็รุ่นนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ
มีซันรูฟพวงมาลัย gen ใหม่แล้วล้อแม็กมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่คิ้วบังโคลนก็เปลี่ยนใหม่
ดีไซน์นิดหน่อย
สีเดียวกับตัวรถแล้ว
ยังมีอีกอันนึงนี่เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวดูด้านหลังกันดีกว่าด้านหลัง
อ่า
ด้านท้ายมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ดูกัน ด้านท้ายนี่เบาะนี่เคยนั่งหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหใหม่ขนาดนี้
โอ้ใหม่กริปไม่มีรอยยับเลยครับ
อย่างกับรถป้ายแดง
แก้วถามว่าเป็นรถศูนย์หรือเปล่าหรือว่ารถเกมคะ
ต้องตอบคำถามตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าที่ร้านเราเนี่ย ขายแต่รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับเราไม่ขายรถ เกรนะครับต้องบอกว่า
ใช่ครับ
ถังเดิมทุกจุดใช่ไหมคะเลขไมล์เท่านี้
เดิมยันอะไรดีครับจะบอกว่าอะไรดี
วัน เดิมทั้งคันเรียกว่าเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีไม่เคยมีเคลมใดๆทั้งสิ้น
เดิมทั้งคันเลยแบบ ไม่ผ่านการชนไม่ผ่านการอุบัติเหตุหนักแล้วก็พลิกคว่ำจมน้ำกอใหม่เนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับต้องบอก
ช่วงล่างนุ่มไหมคะคันนี้กลัวมันจะแข็งเกินค่ะแก้วค่ะ
สำหรับ GLA ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสบาย Daily Use ได้ในเมืองนอกเมือง
ใช่ครับ
สบายๆเลยครับแล้วก็ไม่แข็งไม่กระด้างแน่นอน
ขนาดกี่นิ้วคะตัวล้อขอดูหน่อยค่ะ
อ่ะนี่ครับมาดู ล้อเป็นขอบ 19 นะครับ นี่เป็นลายอย่างนี้เลยก็คือเป็นสี Gloss Black ตัดด้วย Diamond Cut เงาด้านนอกแล้วก็ตามขอบนะครับ แล้วก็นี่ได้เบรกแบบ Mercedes มาให้ มีเจาะรูมาให้นะครับผม
คุณพลอยใส่ถามว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าไหมคะขอดูหน่อย
นี่
พวงมาลัยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นพวงมาลัยหมายถึงการปรับหรือเปล่าคุณพลอยถ้าการปรับเนี่ยจะเป็นการปรับแบบ
ใช่
manual นะครับตัวนี้จะไม่มีไฟฟ้าแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรตัวนี้ก็ปรับง่ายแล้วก็ใช้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็มี paddle shift มาให้ shift เกียร์ได้ด้วยที่พวงมาลัย ครับ
ภายในสูงไหมคะพอดีเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดนึงกลัวมันจะต่ำเกิน
ได้ปกติเลยครับคุณพลอยผู้หญิงขับได้
สูงเกิน
สูง 180 นั่งได้
คนแก่ก็ขับดีนะต้องบอกว่า สูงหรือเตี้ยก็ขับคันนี้ได้เพราะมุมมองของตัวนี้เป็น SUV ที่นั่งสบายอยู่แล้วนะครับ
กุญแจเป็นแบบ keyless ไหมคะ
เป็น keyless แบบ
คุณฟาวินสอบถามเข้ามา
push start แล้ว แล้วก็เป็น keyless ให้4บานนะไม่ใช่2บานนะตัวนี้บอกว่าเป็น keyless 4บานเลย
เจ้าของเขาขายเพราะอะไรคะเนี่ย
เจ้าของขายเพราะอะไรล่ะครับ
เรียกว่าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้มีรถหลายคันแล้วก็ขยับขึ้นเป็นคันที่ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอ่ะเนาะครับ
ใช่ ก็มี หลายเหตุผลเนาะแต่เจ้าของคันนี้ก็หลักๆก็คือ
ใช่
upsize ครับอยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นคันนี้เขาก็ upsize เป็น GLC ไปนะครับแล้วก็รถขับน้อยมากขายเรื่องแบบนี้มีข้อดีนะครับก็จะได้แบบ
ใช่ครับ
ราคาไม่ตกเยอะ
ใช
แล้วก็รถ่ก็ไม่น้อยเพื่อให้ลูกค้าคนถัดไปที่จะได้เป็นเจ้าของเนี่ยได้รถที่ใหม่เหมือนป้ายแดง
เลขไมล์มามาก
อ่า มี blind spot ให้ด้วย
พลอยใส่ถามว่า จัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าคะพอดีทำงานต่างประเทศ
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับคุณพลอยทำงานต่างประเทศก็ได้แต่ว่าทีนี้ detail เบื้องลึกเนี่ยให้ทักมาสอบถามทางหลังบ้านอีกทีดีกว่าเนี่ย
ใช่ครับ inbox มาได้เลยครับ
มีน้องเซลล์บริการนะครับคุณพลอยนี่ลองโทรเข้ามาหาที่ร้านดูดีกว่าเดี๋ยวจะมีเซลล์คอยแบบให้คำแนะนำคุณพลอยนะครับเพราะว่า
ขอดูด้านหลังหน่อย
ไป
โอเคครับไป
ดูด้านหลังครับใช่เชิญเลย
นั่ง
แนะนำให้คุณพลอยทัก inbox มาได้เลยนะ
บอกคน เบาะแถวหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปลองนั่งให้ดู
ด้านหลังนั่งสบายนะครับ
174นั่งได้ครับหัวไม่ติดเหลือเป็นกำปั้นเลย
ใช่ สบายสบายเลย
หัวเข่า
เซลล์ปอนสูงเท่าไหร่คะ
legroom เหลือ 174ครับ
174ติดไหมคะ
ไม่ติดเลยครับหัวเข่าเหลือ headroom เหลือครับ
เก็บสัมภาระด้านหลังได้เยอะเลยค่ะ ทักทาย52คนดูทาง YouTube นะคะ
นี่แอร์หลังมาแล้วนะตัว facelift มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้ว
หลังคาซันรูฟหรือเปล่าคะ
หลังคาเป็น panoramic เลยครับมี2 บาน
เป็นพาโนรามิก
ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแต่จะเปิดได้แค่ด้านหน้านะครับ
ตัวนี้มีแอร์ด้านหลังให้แล้วด้วย
ใช่มีให้แล้ว
สภาพใหม่มากที่ซื้อมาจอดไว้ที่บ้าน
ใช่ครับ
จอดไว้เฉย
สภาพใหม่มากเบาะไม่มีรอยยับเลย
เอาล่ะครับใครสนใจคันนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้ก่อนดีกว่าสำหรับคันนี้จะได้ไปคันถัดไปก่อน
เออ ได้ครับไป
ๆขออีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
คันนี้ ได้ครับคำถามสุดท้ายนะครับ
ถ้าเทียบกับตัว X1 ค่ะตัว GLA เชียร์คันไหนคะเหมาะกับใคร
ถามว่าเชียร์คันไหนต้องบอกว่าดีทั้งคู่ดีคนละแบบดีตามความต้องการของใครหลายคนอาจจะไม่เหมือนกันต้องบอกว่าใครชอบรถที่
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรโมเดลใหม่ปัจจุบันแล้วก็ไมล์น้อยไมล์หลักพันเนี่ยแล้วก็ชอบความสดใหม่ดีไซน์เรียบหรูเนี่ยต้องมาเบนซ์เลยแต่ใครชอบ
เป็น ได้หรูหราอ่า อันนี้ feel แบบ
ประหยัด feel
สปอร์ตหน่อย
หายากแล้วสปอร์ตสปอร์ตแน่นอนแล้วก็
ใช่
ความ rare ต้องบอกความ rare เพราะว่าไม่มีผลิตแล้วแล้วก็
ใช่ใช่
ไมล์น้อยถ้าเทียบกับปี ก็อาจจะเลือกเป็นทางนี้เพราะว่าราคา range ก็ ใกล้ๆกันแหละไม่ได้ต่างกันเยอะมาก
ไม่ต่างกันมาก
แต่ราคาก็ไม่ได้ต่างกัน
ใช่ก็ save มาเนี่ยต่ำๆก็ต้องครึ่งล้านครึ่งล้านแล้วสำหรับสองคันนี้
ใช่
ประมาณนี้
เดี๋ยวขอราคาแล้วก็ รายละเอียด
เดี๋ยวสรุปรายละเอียดของ GLA คันนี้ให้ก่อนนะครับ GLA คันนี้เนี่ยเป็น GLA 200 AMG Dynamic นะครับคันนี้รถปี 2024 ครับไมล์เพียง 5,000 กิโลนะครับราคาอยู่แค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โห
โอ้ ถูกมาก
คือราคาเนี่ยเทียบกับป้ายแดงนี่คือประหยัดไปแล้วครึ่งล้านและได้รถ
ครึ่งล้านเลยนะคะ
ไมล์ 5,000 โล ที่สำคัญ warranty ศูนย์เบนซ์ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ สภาพใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วล่ะครับเพราะอันนี้ก็สภาพกิฟป้ายแดงเลย
ใช่ warranty เหล็ก
ต้องไปป้ายแดงหรอกค่ะประหยัดไปเป็นล้านแล้ว
warranty เหล็ก2 ปี
สัก 2 ปีกว่า
ใช่รถปีเดียวเอง
ใช่ไมล์นี่แทบไม่ขยับเลยนะครับน้อยมากๆ
อืม
ใครสนใจสีขาวพิมพ์นิยมด้วยนะบอกเลยว่าไปไวใครสนใจก็
ใช่ครับ
ทักมาสอบถามข้อมูลแล้วก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ